นี่นะไป
เอาสามหนุ่มค่ะเริ่ม Friend of Amazing Thailand ค่ะกับการทำหน้าที่นี้เป็นไงบ้าง
โอ้ดีใจครับดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้ร่วมแคมเปญนี้ครับก็ สนุกเนาะตั้งแต่การถ่ายทำแล้วพอเห็น
ใช่
TVC ตัวจริงรู้สึกว่าโหสวยมากเลยขนาดเราเป็นคนไทยเองเรารู้สึกว่าเราอยากไปเที่ยวสถานที่ต่างๆเลยครับที่ใน
จริง
TVC สื่อ
ใช่ครับ
บรรยากาศในค่ำคืนนี้ครับพี่กัฟเจอลิซ่าด้วย
โอ้สวยมากตะกี้ชอบโดรนมากครับผมยิ่งซีนที่มีพญานาคพันรอบเจดีย์อะรู้สึกว่ามัน
อืม
create มากๆสวยมากๆชอบมากครับ
อ่ะพี่บู
พี่บูลูก
ของผมก็เมื่อกี้โดรนใช่ไหมครับ แล้วก็พูดถึงพี่ลิซ่ากันก็สวยมากๆครับ brand ambassador แล้วก็
เออ เออ
อืม
รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยก็ภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับ ที่แบบว่าได้มาอยู่ในพื้นที่สำคัญสถานที่สำคัญอย่างวัดอรุณครับผม งานยิ่งใหญ่มากครับ
สำหรับแคมเปญนี้มันจะมีคำว่า Lisa Effect ด้วย เราสามคนรู้สึกยังไงกับเอฟเฟกต์นี้ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับการท่องเที่ยวประเทศไทยครับ
โอ้
โอ้เห็น
ดีใจเนาะ
ดีใจครับ
ดีใจครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะสุดท้ายมันก็เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจและก็ธุรกิจต่างๆให้แก่พื้นที่ชุมชนในประเทศไทยด้วย
ดีใจแล้วก็ ใช่ ครับ
เราก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นในการขับเคลื่อน แคมเปญนี้
ครับ
ใช่ครับ
แต่ละคนมันแบ่งกันยังไงครับว่าใครทำส่วนไหนอะไรยังไงหมายถึงว่า
อืมแบ่งยังไง
ที่ไปถ่ายทำมา
ก็ไม่ได้แบ่งเอาจริงๆเราก็
ไม่ได้แบ่งจริงๆ
ก็ไปเขา
ช่วยๆกัน
เราเป็น
เรียกว่าไป
ดูรวบรวมกันเลยเหรอ
เขาเรียกว่าไปเป็นทีมทีมเวิร์ก
อ่าใช่ใช่
feel เพื่อน feel เพื่อนครับไปจอยเหมือนไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆด้วยกันครับ
แล้วกันเป็น feel แบบเชิญใช่ครับ
มีกี่ destination ครับที่ควรไปในฐานะ
โอ้เ
Friend of
อ๋อ
อาจังหวัดละที่เลยไหม
โอ้
เอาเลย
อย่าง
อากับ
<laughs>
เสนอมาเลย
ยากแล้วอ่างั้นผมไปทางสายผจญภัยหน่อยกันเพราะว่า
ใช่
อ่า
ส่วนตัวเองผมชอบการ adventure มากผมขอแนะนำเป็นภูกระดึงแล้วกัน
เอ
จังหวัดเลยไปทางภาคอีสานครับผม
อ
อ่า
รอดแล้ว
ใช่ใช่
ครับ
วินนะลูก
พี่วินนะครับรอดแล้ววินลูก
ของผมเป็นเชียงใหม่ครับเพราะว่าช่วงนี้อินกับเชียงใหม่มากเพราะว่าจริงๆนอกจากถ่ายละครเนี่ย
โอ้
เออ
ก็ยังมีร้านสุรีอยู่2สาขาด้วย
เก่ง
ใช่ไหมครับ
สุรีมีอยู่ที่
มาก
แล้วนอกจากนั้นคือผมยังส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยการที่
เก่งมาก
มีกี่ที่
มีรสชาติประจำจังหวัด
มีกี่ที่
ต่างจังหวัดนี่มี13ที่แล้วเฮ้ยครบ4ภาคเลยเหรอพี่โอ้ยแต่ละจังหวัดนี่คือมีรสชาติพิเศษด้วยนะครับก็สามารถไปท่องเที่ยวแล้วก็แวะสุรีได้
โอ้ จริง สรุปขายอะไร เท่าเดียวกันเท่าเดียว
ขายท่องเที่ยวเป็นหลักฮะ
อ๋อ
ไปเที่ยวเสร็จก็แวะซื้อสุรีได้
สุรีได้
อ๋ออ่ะ
พี่บูลูก ไม่
สำหรับผมก็
แวะ
สำหรับผมเนี่ย
แวะเชียงใหม่รู้เลย
ครับพี่
สำหรับผมก็ผมเป็นสายมูครับ ก็อยากจะแนะนำบ้านเกิดผมแล้วกัน
เออ
อ่า
อุดรธานีครับผมภาคอีสาน
โอ
ก็
้
แนะนำเกี่ยวกับความเชื่อพญานาคครับ
อืม
ก็จะมีทั้งโซนอุดรธานี
ใช่
นครพนมหรือว่าบึงกาฬก็ได้
ใช่
อ่า
ครับ
แต่อุดรเนี่ยจริงๆเนี่ย
ยังไงครับ
มีสุรีด้วย
โอ้
แล้วมันมีรสชาติแหนมเนืองไง เป็นอาหารท้องถิ่นถ้าจะไปกินต้องไปกินที่สาขาอุดรเท่านั้น
สุรีมีอะไรพิเศษแบบบัวแดงเหรอ
เป็นแหนมเนืองครับ
แหนมเนือง
เอาแหนมเนือง
แหนมเนืองใช่เมนูแหนม
แต่ว่าตอนนี้ทุ่งบัวแดงฮอตมากหรือจะเอาบัวแดงไปอยู่ในขนมก็ได้นะ
มัน
ก็เดี๋ยวเอาไปปักบนมากะลอง
พี่วิน
นี่แหละครับลิซ่าเอฟเฟกต์
หาตัวจริง
ลิซ่าเอฟเฟกต์
พี่บูเคยไปไหมบัวแดงอุดร
ทะเลบัวแดงเหรอครับเคยไปครับเคยไปสวยมากครับ
เป็นไงบ้างมาเล่านี่เล่าสิ present หน่อย
ก็ เป็นทะเลบัวแดงคือต้องไปช่วงเช้าๆจะแบบสวยมาก
อืม
อย่างเช่นแบบผมเห็นพี่ลิซ่าเอ้ยไม่ใช่พี่ลิซ่าแล้วก็พี่เดียน่าอย่างเงี้ยครับถ่ายลงอย่างเงี้ยก็แบบสวยมาก
อืมอืม
เออรู้สึกยังไงบ้างพอบ้านเกิดเราอะแล้วทะเลบัวแดงกลายเป็นแบบว่า
อา
เอฟลิซ่าเอฟเฟกเป็นไวรัลเป็น global ระดับ global นักท่องเที่ยว อยากมาที่นี่มาก
โหดีใจมากครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าก็เป็น เหมือนกับดีใจที่ความงดงามของประเทศไทยอย่างเงี้ยครับได้แบบออกไปสู่แบบสายตาชาวโลกอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเป็นแบบเอฟเฟกต์พี่ลิซ่าเขาแรงจริงๆก็
ๆเออ
ทะเลบัวแดงก็คือยอดแบบว่าพ่อค้าแม่ค้าหรือว่านักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยครับก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเจริญขึ้นแล้วก็ทะลุเลยครับ
ใครอยากจะบอกอะไร แฟนๆทั่วโลกที่ อยากมาแบบความ Amazing Thailand ของพวกเราบ้าง
ประเทศไทย
เชิญชวนเหรอครับ
แต่ละคน
อ่า
ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนละกัน ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพี่ inter fan หรือว่า พี่ๆคนไทยในประเทศของเราด้วยนะครับผมอยากให้ทุกคนได้ออกมาสัมผัสมาเจอกับสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยครับเพราะว่าทุกๆที่ก็จะมีเอกลักษณ์มีวัฒนธรรมมีอะไรที่มันหลากหลายมากๆยังไงก็อยากให้ทุกคนได้ลองมาเที่ยวกันดูนะครับรับรองว่าจะได้ประสบการณ์ดีๆแน่นอน
อ่ะมาทางบูก่อนค่ะ
พี่บลู
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนครับผมมาท่องเที่ยวในประเทศไทยก็ มีอะไรดีๆเยอะมากไม่ว่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวหรือว่าของกินก็อร่อยก็มาเที่ยวกันเยอะๆครับ
อ่ะวินสุดท้าย
ครับ
inter fan หน่อยค่ะ
ครับ
อ่า
<laughs> For international fans, I would like to invite you guys to do sightseeing here in Thailand. We have everything that you can see and you can eat the food all around. Thai food, local food is very, very good for you guys. And also the hotel hospitality is very nice. So please come.
โอเ
โอเค
Please come.
ค
Thank you.
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สมมง
ะ
Please.
Friend of Amazing